หลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดิน ให้นามว่าเจ้าคราม ในครอบครัวของแม่คลอย และมีน้องสาวชื่อว่าน้ำค้างหัวหน้าครอบครัว ที่ทำทุกอย่างเพื่อแม่ เป็นใครเสียไม่ได้ครับผู้รับบทบาทนี้ ให้พบกันเร็วๆเลยพระเอกโอป้าพระเอกกฤษดาบารมีเสียงกรี๊ดเสียงปรบมือมา ท่านผู้ชมไม่ต้องรีบลุกหนีไปไหนนะครับเป็นแค่ละอองฝนเท่านั้นเราบนบานไว้แล้วเดี๋ยวช่วยลำวงกันนะจ๊ะ รับบทบาทเป็นเจ้าคราม หนุ่มสู้ชีวิตลูกชายของแม่คล้อย มีน้องสาวนั่นคือน้ำค้างไอ้หนุ่มที่เอาหลังสู้ฟ้าและเอาหน้าสู้ดิน ขอบคุณความรักความเมตตาจากแฟนคลับลิเกทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตาต่อพระเอกคนนี้ ที่ได้ใช้ยาว่าพระเอกโอป้าหรือใน TikTok ตอนนี้เรียกกันให้ทั่วไปแล้วว่า ป้าป๊า เดี๋ยวลมก็พัดฝนไปหมดแล้วนะจ๊ะแม่ไม่ต้องลุกหนีไปไหน ถ้าท่านไม่ลุกลิเกก็ไม่เลิก
เปิดไวเลสน้องนุ่นด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทางคณะเจ้าภาพด้วยนะครับ
ขอบคุณทางเจ้าภาพนะครับ เปิดไวเลสน้องนุ่นด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ สู้ไปด้วยกันนะอย่าเพิ่งหนีกลับไปนะครับ
ชื่ออีคำ แม่นามว่าคอยทุกวัน เศร้าสอย ไม่สาง น้องผมก็คือชื่อ น้ำค้าง มันเอาแต่นั่ง แต่งหน้า แม่คอย ท่าไม่กล้าจะเถียง งานบ้านก็เกียงขี้ เกียจ ไม่ได้ ส่อเสียด น้องสาว แต่มันไม่ เอา แม่คอยให้ท่าไม่กล้า จะเตือน รักอีกครั้ง มันเหมือน ดวงตา ขอบคุณนะครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากทางเจ้าภาพด้วยนะครับ
นั่งเชียร์นั่งชมนะคะ
นะ
ตบไม่จริงหรอกค่ะ ตบเล่นๆ ไม่ต้องลุกนะคะ
ขอบคุณรางวัลจากในด้อมลิเกโอก้าด้วยนะครับ
ตอนนี้เราได้บนบานแล้วนะครับ เดี๋ยวลิเกเลิกจะรำวง9รอบนะครับถ้า
เดี๋ยวอยู่ลำวงด้วยกันก่อนนะแม่นะหาลิเกแถมลำวงวันนี้
ครับผม
ขอบคุณพี่กันเยอรมันด้วยนะครับขอบคุณกำลังใจด้วยนะครับ ที่สำคัญขอบคุณท่านผู้ชมด้านหน้าเวทีด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับก็ รับรองว่าคืนนี้ไม่ผิดพลาดหวังอย่างแน่นอนนะครับอย่าเพิ่งลุกหนีกันไปไหนนะครับ เปียกฝนก็ ทนได้ถ้าท่านผู้ชมไม่กลับอ่ะใช่ไหม ชีวิตของคนเราที่เกิดมา มันไม่สามารถจะเลือกที่เกิดได้ ดังชีวิตของข้าผู้นี้ ไอ้ครับ ทุกวันนี้ เอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดิน หวังว่าสักวันหนึ่ง จะทำให้ครอบครัวของเรานั้นดีขึ้น แต่ว่าทุกวันนี้ห่วงเพียงแค่อย่างเดียว นั่นก็คือแม่ ทุกวันนี้แม่คือแก้วตาดวงใจของข้า ทำงานหนักมา ก็เพื่อแม่แต่แม่นี่สิ คอยให้ท้ายน้ำค้างอยู่ทุกวัน ไม่เคยเหลียวแลข้าอีกแม้แต่สักนิดเดียว ทุกวันนี้ ข้าจะพยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้ครอบครัวของข้า ดียิ่งขึ้นให้ได้
ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไง ฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะดีดี1 2 3 4ก็ถึงที่เฮ
อีกครั้ง เอาสิ วันๆเนี่ยอีกครั้งมันไม่เคยทำงานบ้าน ขี้เกียจสันหลังยาว เอาแต่แต่งหน้าทาเล็บร้องเล่นเต้นรำไปวันๆวันนี้แหละ จะลงไปสั่งสอนอีกครั้งที่ดู
เวลาที่ท่านรอคอยก็มาถึงค่ะ ณ ช่วงโอกาสนี้ขอเสียงตบมือต้อนรับและเสียงกรี๊ดให้กับเธอค่ะ น้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียร ดังๆไม่พอขออีกที
ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงฉั รักในเสียงดนตรีเมื่อไรดอนจังหวัดดีเดีย1 2 3 4ก็ถึงที่เฮเอเยเยเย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  ค้างสวยไหมคะ ชื่นใจจังเลยอ่ะ เอเยเยเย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  ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เสียงกรี๊ดดังๆ
อยากเห็นใช่ไหมคะ ตายจริงอ่ะ สวัสดีค่ะน้ำค้างเองนะคะ น้ำค้างเองค่ะลูกแม่คล้อยค่ะลูกสาวคนสวยคนเดียวของแม่คล้อยวันนี้มีนัดกับเพื่อนค่ะไปเที่ยวงานวัดโอ้ยแต่งตัวสวยได้แค่นี้แหละค่ะเพราะว่าค้างอ่ะก็เกิดมาจนเนาะคุณพ่อคุณแม่เจ้าค่ะแต่ว่า ค้างนะคะค้างนะคะคุณแม่โอ้ยขอบคุณค่ะ
ดีนะรางวัลช่วยชีวิต
ค่ะค่ะโอ้ยเห็นไหม FC ตัวเล็กตัวน้อยดูไว้เป็นเยี่ยงเป็นอย่างนะแบบนี้เนี่ยน่าจดจำทั้งนั้นโอ้ยตายจริงแต่ว่าแม่คล้อยเนี่ยไม่เคยให้ค้างทำงานเลยนะคะ
ค้าง พี่มาหาแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยค้างเนี่ยนะเป็นลูกสาวคนเดียวถามว่างานบ้านงานเรือนเนี่ย
น้ำค้าง ไอ้
ค้างไม่เคยอยากจะทำหรอกค่ะแต่ว่า
พี่ค้างอยู่นี่ อีค้าง
ว้าย ไอ้พี่ค้าง
มึงไปอดอยากพูดมาจากไหนเนี่ยฮะพูดไม่ฟังกันเลย
มาตั้งแต่
เอาซะดีมั้ง
ไอ้ ทำไม มึงมาทำไมพี่ไอ้ค้าง
วันนี้มา
ฮะ
ไม่มีอะไรมากหิวข้าว มึงไปหุงข้าวกูกินสิ
ว่าตายจริง พูดอะไรออกมารู้ตัวไหม
ก็กูพูดไปแล้วนี่ไง
พี่ค้าง แกรู้ไหม ฉันน้ำค้างเนี่ยนะตั้งแต่เล็กจนโตมาแกก็รู้ว่าแม่เนี่ยไม่เคยให้ฉันทำอะไรโอ้รำคาญเหลือเกินถอดแม่ง มา จะได้ด่าถนัดถนัดหน่อยนะ นี่
ลิเก
แม่เนี่ยนะไม่เคยให้ฉันทำอะไรเลยแล้ววันนี้แกพูดว่าอะไรนะให้ฉันไปหุงข้าวโอ้
ใช่
นี่ ข้าวเนี่ยทั้งหม้อเนี่ยฉันหุงสุกอยู่3 เม็ดเนี่ยแกจะกินได้ ไหม
ก็เป็นเพราะว่ามึงไม่หัดทำยังไงทุกวันนี้มึงเลยทำอะไรไม่เป็นหุงข้าวมึงก็ไม่ไป มึงไปซักผ้าเดี๋ยวนี้
ไม่ได้
กูถามมึงหน่อยนี่กูถามมึงหน่อยนะ
ทำไม
หุงข้าวมึงก็ไม่ทำซักผ้ามึงก็ไม่ซัก
ไม่ได้ ไม่ได้แวะ
ล้างจานมึงก็ไม่ทำ
ไม่ได้
กูถามหน่อยเถอะ
ทำไม
ใครหน้าไหนก็จะเอามึงไปเป็นเมีย มันคงมีผู้ชายโง่ๆแค่นั้นแหละ
เออ ก็ใช่ไง ผู้ชายเนี่ยมันต้องโง่ไง
ใช่
มันหน้ามืดตาบวมได้มันก็ได้
มึงเป็นอะไรค้าง กูด่ามึงอยู่นะกูเป็นพี่มึงนะค้าง
ฉันไม่ทำทำไม
สรุปวันนี้กูใช้มึงทำสิ่งใดมึงก็ไม่ทำแล้วมึงจะไปไหน
ฉันจะไปเที่ยวกับเพื่อนฉันก็ไปเที่ยวไง
วันๆเอาแต่เที่ยวมึงเนี่ย
นี่ตีทำไมกูไม่ใช่ลูกใช่เต้ามึงนะ
แต่กูเป็นพี่มึงไงเอาล่ะ วันนี้มึงจะไปเที่ยวกับเพื่อน หวังจะไปเต้นดนตรีไปเต้นสตริงที่วัด
ใช่ ใช่ถูก
กูบอกเลยนะ มึงไม่ได้ไปหรอกเต้นดนตรี มึงได้เต้นส้นตีนกูตรงนี้แหละ
พี่คะ ลมเสีย
เดี๋ยวก่อนนะ ขอนอกเรื่องหน่อยนะ
ทำไม
คุณพี่คุณแม่ผมจะร้องก่อนนี้อาจจะมีถ้อยคำที่ด่าน้องนุ่น
ฮะ
ทัวร์อย่าลงผมนะ ขออนุญาตนะเล่นลิเกในเรื่องพอโอเคนะ โอเคขออีกที
ว่ามาเลย
น้องคอยมึงรอยหน้าเทียงกูสอนขึ้นเสียงปวดประสาท ทำเสียงแจ๊ดแจ๊ ดังจัด ทำตูดสะบัดหน้าบึ้ง
อุ๊ยน่ารำคาญ
ที่เตือนเท่าไร ก็ไม่สลด บอกให้กินยาลด ตอแหล
ไม่เต็มปากไม่เต็มปากขอโทษนะขอโทษกรมันพาไปกรมันพาไป
ขอโทษ ขอโทษ ลูกขอโทษ
ได้ยินไม่ชัดขออีกรอบหนึ่ง
นี่
ขออีกรอบหนึ่งสิ
พี่เตือนเท่าไร ก็ไม่สะดดบอกให้กินยาลดตอแหล ไอเรื่องเถียงพี่ไม่มีแพ้ ข้างสาระแน่เป็นหนึ่ง
อย่ามายุ่ง
อยากกินกุ้งรอยหอยรอดดวงมึงจะบอดอย่าเบ่ง หอยมึงจะจอด หลอดจะเจ๊งมองหอยตัวเองนั่งอึ้ง
หยุดเลย
อะไร
หอยอะไร
ก็
พูดอย่าหยาบคายนะ
ไม่ได้หยาบคายแน่นอน
แม่แม่พี่พี่เข้ามาดูเยอะ พูดหอยอะไร
แฟนคลับ FC ซื้อหอยแครงมาให้กิน แล้วน้องนุ่นกินไม่หมดก็เลยยืนมองหอยแครงที่แฟนคลับซื้อมาให้
อ๋อ
คงไม่ใช่แบบนั้นหรอก
โล่งใจ
ไม่มีหรอกนะ
อย่าหยาบคายนะ
อยากขี่วนวอ แว่นอยากขี่กาแลนลอยต่อมึงอยากขี่เบนบ้า บอแต่อยากมึงมันแค่ปอเต็กตึง
ไอ้ปากดี
เขาหลอกมึงเล่นรถเบนเขาได้ สามล้อเขาก็ไม่ รักมึง
มีแรงแล้วมั้ง พี่คะ
ฟังกูบ้างก็ได้กูเป็นพี่มึงนะ
มึงง้อเหมือนคอ
เฮ้ย
ปัดถอยค่ะ
มึงด่าใคร
โอ้ย ขยันตีว่ะ มึงง้อเหมือน ไม่ก็จบแล้วก็ตีแต่ก้นหนูเนี่ยแม่ อย่า
ทำไม เขาเรียกว่าเปลี่ยนลุคให้คนดูเขาดูบ้าง เราเป็นเกี้ยวกันเนี่ยมาบ่อยแล้ว
เดี๋ยว อ๋
ลองทะเลาะกันดูบ้าง
อได้สิ
เพื่อจะดัง เฮ้ยมึงด่าใครเนี่ย
มึงง้อเหมือนคอปัดถอยข้ามอย่าเสือกมาเตือนตักเตือน สกุลมึงหรือ คือขี้เรือน อย่าเสือกมาเตือนนายตึง ถ้ากูมีผัวคัน มันคง
ทำไม
จะกอดชายกระโปรงอีกค่ะ
แหม อีกครั้ง
พึ่ง ร่มใบอาศัยกูบ้าง ฟังกูสอนสั่ง จงซึ้ง
ทำไม
ถ้ากูมีการและละให้กูขี่เล่นอันกูต้องนั่งรถเบนซ์จะสบาย อันอย่างมึงก็อีงั่ง
เฮ้ย
ขี่หลังควายอย่าอวดลวดลายทะลึ่ง
อีกครั้ง
กูกินกุ้งลอยหอย ลอง
นี่ค่ะบทบาทที่ท่านผู้ชมอยากเห็น
มึงเอาใหม่ดิ
เขาอยากเห็น
อ่ะมึงทำใหม่
กูน่ะกิน
เอาลูกสู้กันสู้กันลูกสู้กัน
กุ้งลอย หอย ลอย
เล่นหน้าเล่นตานะ
ทำไมอ่ะ ยังมึงก็แค่ยอดตำลึงตำลึง
อีกครั้ง ในเมื่อกูสอนสั่งดีๆแล้วมึงไม่ฟัง
ทำไม
วันนี้ กูจะสั่งสอนมึงเอง จำไว้นะ ถ้ามึงยังเป็นแบบนี้ ยังทำตัวไม่มีประโยชน์ งานบ้านงานเรือนไม่ทำไม่สมกับเป็นหญิงกูบอกเลยชาตินี้ มึงโสดตลอดชีวิตแน่
หยุด ไอ้หน้าหมอ
ไหวไหมลูกไหว
อย่าพูดอย่างนี้นะ
เป็นไรเนี่ย
อย่ามาพูดอย่างนี้กับกูนะ
กูพูดจริงไม่เชื่อมึงถามผู้ชมดูสิ ว่าถ้ามึงเนี่ยกวาดบ้านถูบ้านล้างจานมึงทำไม่เป็นใครก็จะเอามึงไปเป็นเมีย
เออไอ้นั่นน่ะก็โง่ ไง
มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร ฮะ มึงไหวไหมเนี่ย มึงไหวไหม
มึงตีกูจังเลยนะ
มึงไหวไหม
รู้ไหมไหม มามึงมาเลย กูไม่กลัวมึงหรอก
เอางี้ดีกว่า ถ้าใครอยากให้ผมเนี่ย ตีน้องนุ่นขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว
เอา
ลองหาเสียงดูดิ หาแบบสไตล์เราอ่ะ
คุณพี่ คุณพี่ ถ้าใครไม่อยากให้หนูโดนตีนะ ตบมือที่ตบมือที่ ของกูดังกว่าเยอะ กูจะพูดให้ฟังนะ
ว่า
มึงอะไอ้หน้าหมอ
ไอ้ อีกครั้งโถ่เว้ย
โอ๊ย
มึงไหวไหม
มึงนี่มันยังไงวะ
กูเหนื่อยแล้วนะ
กูก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ
อีกครั้งจะไปไหนเนี่ย เป็นอะไร เล่นลิเกแค่นี้เหนื่อยแล้วเหรอ
กูเหนื่อยแล้วนี่มึงให้กูเดินอยู่เนี่ย
เรื่องมันต้องเล่นแบบนี้ วันนี้เราสวมบทเราไม่ได้คู่กัน
นี่มึงตีกูจังเลยตีกูจังเลย
มันจะตีไม่ได้กูเป็นพี่มึงนะอีกครั้ง
กูไม่กลัวมึงไง
มึงแน่ใจนะ
อ้าวกูไม่กลัวมึง
แล้วกูตีมึงแบบว่ากูไม่ยั้งเลยนะ
ไอ้จิ้งจก
ชมเชียร์กันต่อไปท่านผู้ชมครับฝนตกก็ไม่ต้องกลัวครับท่านไม่ลุกหนีเราก็ไม่เลิก จากนี้พบกับคุณสีฟ้า สวมบทบาทเป็นยายคล้อย
นางเอกนะฉันน่ะวันเนี้ย
ฟังเสียงหวานๆจากสีฟ้าสวมบทบาทเป็นยายคล้อย
ชีวิตของฉัน
โอ้ใครใช้ไม้สายวะ
ใครเนี่ยใคร
อะไรแม่
ใครตีกู
ฉันไม่ได้ตี
ใครมึงใช่ไหม
ไม่ใช่
ไอ้ค้างมึงตีกูใช่ไหม
ฉันไม่ได้ตี
ค้างมึงตีกูใช่ไหม
หนูไม่ได้ตีแม่เลยนะ
คนที่ตีเนี่ยมันต้องมีไม้อยู่ในมือ แกตีฉันเหรอ
เฮ้ยขอให้รางวัล โอ้หน้าเหมือนแฟนแกเลยอ่ะ
รบกวน เบาเอฟเฟกต์ลงหน่อยครับที่มอนิเตอร์เบาลงหน่อย
แม่คนตีต้องมีไม้ฉันไม่มี
ค้าง ในมือเนี่ยมีไม้ไหม
ไม่มี
ไอ้ค้าง
ไม่มี
คนที่ตีต้องมีไม้อยู่ในมือ
ใช่
ใครมัน
ปีนี้ แกเป็นไปเยอะแล้วนะ
ใช่
ตั้งแต่มีผัวอยู่วัดโป่งเนี่ย
ว้าย แกเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นทำไมนะ
ขอบคุณค่ะ โอ้มันยาวพูด
อะไร อะไรกันมึงนี่ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ทุกวันมีเรื่องอะไรกันนักกันหนา
เอาอีกครั้ง แม่แกก็ฟังรู้เรื่องไงไม่ห้ามมันเลย
เข้าใจลูกแม่ลูกกันเข้าใจกันดี
อย่ามามองนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำอะไรอ่ะ
อะไร
ค้างทำอะไร
ทำอะไร
มึงบูบี้กูเหรอ
ไม่มีอะไรดูแฟนคลับเนี่ย
อะไรกันลูกแม่ทำไม
หนูไม่ยอมจริงๆเนาะ
ฮัลโหลมันดังไหมเนี่ยไมค์มันดังไหม
เอาพี่จะใช้ไปหมดแล้ว
เหรอ
อะไรลูกอะไรกัน แม่ อันนี้จริงๆจังๆแล้วนะ
จริงจังเลย
ฉันจะไม่เล่นอีกต่อไปแล้ว ฉันจะพูดให้ฟัง
ไหวปะ
ฉันนั้นน่ะ อยู่ในห้อง ฉันร้องเพลงเล่นอยู่ดีๆอ่ะแม่ พี่ค้ามนะสิ
ทำไม
เข้ามาหาฉันถึงในห้องเลย แม่รู้ไหม
เออ
พี่ค้ามบอกว่าอะไร
ว่าอะไร
บอกว่าให้ค้ามอ่ะ ไปหุงข้าวแม่
แม่ แกก็ต้องฟังฉันบ้าง วันๆมันไม่เคยทำอะไรเลยฉันแค่มันไปหุงข้าวมันหนักหนาอะไร
แม่แต่ว่าจริงๆแล้วแต่ในตัวแม่ไม่เคยพูดอะไรเลยนะแม่แต่ว่าฉันน่ะแม่ก็ไม่ต้องฟังฉันไม่ต้องเชื่อฉันจริงๆนะชีวิตฉันเกิดมาไม่เคยฉันทำอะไร
ไม่ได้แม่อย่าไปฟังมัน แม่ต้องฟังฉัน ทุกวันนี้ฉันทำงานก็เพื่อแม่ เพื่อน้องแต่มันจะ หน้าแม่เลอะหมดเลย
ไม่สวยอยู่แล้วนี่ ไอ้ค้ามึงก็ขอฟังน้องก็ดิน้องเป็นผู้หญิงผู้หลิงมึงจะใช้อะไรนักหนา
ก็ฉันไม่ทำอ่ะ
เอาเลยแม่
มันไล่ตีฉันอ่ะ
ฉันจะพูดวันนี้เป็นวันสุดท้าย
ไปรับลูกไม้นุ่น
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ตีไม่พอยังซ่ออยู่นะมึงอ่ะ
ขอบคุณครับ น้องนุ่น
ขอบคุณค่ะชอบใช่ไหมที่หนูด่ามันหนูจะด่าให้จุใจเลย
แหม แม่ ฉันจะพูดวันนี้เป็นวันสุดท้าย อีค้างเนี่ยแม่คอยให้ท้ายมันนิสัยมันเนี่ยถึงเสียแบบนี้ จะไปหวังมีผัวร่ำผัวรวย ฉันถามหน่อยเถอะ มือแบตีนแบอย่างเงี้ยใครจะมันทำครอบครัว ฮะ
แม่ ดูพูดของฉันในแต่ละคำสิแกฟังบ้างไหมแกรู้สึกอะไรบ้างไหม
ได้ยินแม่ได้ยิน
แม่ ฉันเบื่อพอทนแล้ว ฉันอยู่บ้านหลังเนี้ยฉันเจอกับมันทุกวัน มันก็หาเรื่องฉันทุกวัน
อีกครั้ง
แม่แก้ปัญหา ด้วยเวลาที่แม่เนี่ยก็ดุฉันดุมันให้แยกย้ายสุดท้ายแล้วยังไงก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมก็มีปัญหาเหมือนเดิม ฉันเบื่อปัญหาแบบนี้ซ้ำซากเต็มทีแล้วแม่
แล้วเองจะให้แม่ทำยังไง
แม่คิดให้ดีนะ พี่ค้ามอ่ะมันเป็นผู้ชาย ฉันน้ำค้างอ่ะเป็นผู้หญิง แม่ มันเนี่ยนะ เป็นผู้ชายนะแม่มีแต่เสียกับเสียจะบวชก็ต้องใช้เงิน แต่งเมียก็ต้องใช้เงิน
อีกครั้ง
หุบปาก แม่ แต่ฉันเนี่ย
แล้วมึงเชื่อมด้วย
เป็นผู้หญิง ฉันเนี่ยไม่ต้องทำอะไร มือฉันอย่างก็ลำเทียน
มึงโชว์ให้คนเขาดูสิลำเทียนเนี่ย
สวยลูกสวย
มึงโชว์นิ้วก้อยเขาดูสิ
ทำไม
เขาไม่เห็นหรอกมึงโชว์งี้
สวยลูกสวย
เนี่ยเหรอลำเทียน
เออ
เทียนลำเล็กสิมึงอ่ะ
เฮ้ยมึงหล่อมากเลยโอ้โหขนลุก
อ้าวแน่นอนกูลิเกโอป้านะเว้ย
ชีวิตมึงนี่นะชีวิตมึงนี่นะ แม่
แม่ต้องทำยังไงคะ
ฟังนะ ฉันเนี่ยถ้าภายภาคหน้าอนาคตฉันมีผัวรวยเลี้ยงขึ้นมาเนี่ยฉันไม่มีวันทิ้งแม่อยู่แล้ว
เออว่ะ
แล้วแม่ก็ไม่ต้องเสียอะไรกับฉัน
เออเว้ย
ฟังไว้นะแม่ บ้านหลังเนี้ย ฉันจะขอยื่นคำขาด ถ้าหากว่ามีไอ้ คราม ก็จะไม่มีน้ำค้างคนนี้ แต่ถ้าบ้านหลังนี้มีน้ำค้าง
ครับ
ก็ไม่มีค้างแน่เลือกเอา
อีกครั้ง
หา
แม่
คานแล้ว
อย่าไปฟังอีกครั้งมันนะแม่ ทุกวันนี้ ฉันยอมเหน็ดเหนื่อยเอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดินก็ทำเพื่อแม่แล้วก็น้องแม่อย่าไปฟังอีกครั้งมัน
เอ้ย ไหนมันก็ไหนๆวะนะลูกนะ อีกครั้งมันเป็นผู้หญิง ตัวเล็กตัวน้อยเองน่ะเป็นผู้ชายร่างกายกำยำออกจากบ้านจากเรือนไปยังไปหางานทำเป็นหลักเป็นแหล่งได้ อย่าหาว่าแม่ขับไล่สายส่งเลยนะ เองออกจากบ้านหลังนี้ไปนะไอ้ค้างนะ
แม่
สมน้ำหน้า
แต่ว่าทำเพื่อน้องนะลูกนะ ปะโถไอ้ค้างตัวดำเหมือนควาย
แม่
ลูกกูคุณนาย น้ำค้าง โถไอ้สะทุน ไอ้หุ่นจับกัง น้ำค้างมันต้องนั่งรถเก๋ง
แม่อย่าทำแบบนี้เลย ฉันจะไปอยู่ที่ไหนล่ะแม่
ราศีกระตัง น้ำค้างมันจับ มันไม่ตกอับเหมือนเอง อย่าหาว่าแม่ใจดำเลยนะไอ้ค้างนะ
ดีแล้วแม่
ก้ม กราบลาน้ำตาไหลแม่ไหล ฉันก็ไม่ เครื่องแม่ ไม่ เกียดไม่โกรธ ไม่โทษแก ผมยังรักแม่เหมาะแม่ง แม่เชื่ออีกครั้งไม่ฟัง คำอยู่ไป ไอ้คำขัดคอ
ไปสิ
ขอราบ้านเก่า ลาเราก็อยู่ไปเถอะ มึงต่อและเก่ง
เฮ้ย มึงสองครั้งแล้วนะ
น้องนะนี่นะน้องมึงนะ
มึงจะมาว่ากูไม่ได้หรอก เพราะกูก็เป็นเหมือนแม่อะ
ฮะ
แม่ไม่ใช่
โดนแม่
ว่าแล้วไง ว่ามึงเนี่ย ติดใครมา
แม่
อ๋อแม่ใช่ไหม
ว่าแม่เห็นไหมเนี่ย
ท
แม่บอกอีกคำมันดำเหมือนควายอีคำนะคุณนายเชี่ยวแน่ แต่อย่างดีที่ได้ คุณนายก็แดะเดี๋ยวก็เดินท้องแปะ บวมแปะ ชีวิตอีกคำฟังนะครับทุกคนอีกหน่อยก็เป็นคน สำเพ็ง ลาแล้วแม่
เฮ้ย น้องเป็นผู้หญิงมาว่าน้อง เห็นไหมเนี่ยแม่ เอามันไว้ได้ที่ไหนล่ะ เฮ้ยน่ารำคาญ มีแต่ความวุ่นวายจริงๆเลย
ไปแล้วลูก
ฉันจะไปเที่ยวกับเพื่อนงานวัด
แล้วจะทำยังไง
ขอตังค์หน่อย
ขอตังค์ แม่ไม่มีตังค์เอาอย่างนี้ลูกไปเอาที่ยายช้อยไปกู้เขาก่อนเดี๋ยวแม่หาเงินมาใช้เขาก่อนนะ
น่ารำคาญจริงๆเลย
ด้วยความเอาแต่ใจ